สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งจะพาเพื่อนๆมาทานของว่างทานชายามบ่ายกันนะคะ ที่ภัตตาคาร นคราจาร์แด็งค่ะ ที่นี่จะอยู่ติดริมแม่น้ำปิงเลยนะคะ เป็นภัตตาคารอาหารฝรั่งเศสค่ะ แต่เราทานข้าวกันมาแล้วเลยทานเป็นชุดชา ลองดูค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ ที่นคราจาร์แด็งนี้นะคะ ทางเข้า จะเป็นทางเข้าช่องเล็กๆนะคะ แต่ว่า มีที่จอดรถด้านในนะคะ บรรยากาศสวนเขาจะทำเป็นสไตล์ฝรั่งเศสสไตล์ยุโรป ประมาณนี้นะคะ ที่นี่มีทั้งอาหาร ฝรั่งเศสแล้วก็จะเป็นพวกชุดชา ช่วงบ่ายนี้เราต้องมาจิบชากันนิดนึงค่ะ ช่วงบ่ายแดดก็จะร้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าอยู่ริมน้ำปิงนะคะ อากาศเลยไม่ร้อนมาก ที่นี่มากะลองอร่อยมากค่ะ ที่นี่ถ้าในช่วงที่ เป็นช่วง high season ของที่เชียงใหม่นะคะ ลองเช็คที่นั่งกันมานิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นั่งจะมีไม่เยอะนะคะ ควรจะจองโต๊ะกันมาก่อนนะคะ ชุดชาที่นี่ สวยหรูอลังการมากเลยค่ะ ที่นั่งจะเป็นโซนอยู่ริมน้ำปิงแบบนี้นะคะ พิกัดที่นี่จะอยู่ตรงข้ามค่ายกาวิละค่ะ แต่ไม่ร้อนนะคะ เพราะเขาจะมีพัดลมไอน้ำให้เรา มีประตูเปิดไป ชมบรรยากาศแต่เขาล็อกไว้นะ ตอนที่เก่งมาเนี่ย จะมีลงไปชมบรรยากาศริมน้ำปิงได้นะคะ นะคะค่ายกาวิละอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาชุดน้ำชาที่เก่งบอกว่าสวยให้ดูค่ะ เค้กมะม่วงเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่อร่อยมากค่ะ ชุดชาเดี๋ยวลงเป็นรูปถ่ายให้นะคะ เมื่อกี้ ถ่ายคลิปไม่ทันค่ะ
ฟังเพลงข้างหลัง
ลืมถ่าย สำหรับวันนี้นะคะในคลิปนี้เก่งจะแอบลาเพื่อนๆไปในสวนยุโรปของเรานะคะ ใครที่ชอบพวกจิบชายามบ่าย หรือว่าชอบรับประทานอาหารฝรั่งเศสแล้วมองหาร้านที่อยู่ในเชียงใหม่นะคะ ลองดูนะคะ นคราจาแดงค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ขนมอร่อยมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ